มาหาซื้อต้นดอกกุหลาบไปปลูกนะจ๊ะ มีแต่งามๆ ออนซอนเนาะ ดอกกุหลาบ ปีบางหันซื้อไป 16 ต้น มันตายหมด เหลืออยู่สามสี่ต้น สีงามๆ เห็นไหม สีม่วง พี่น้อง ได้กุหลาบมาหลายต้นอยู่ เห็นบ่ ทางหน้าอีกสาม หน้าบ้านอีกสามต้น ปีที่แล้วอันนะ อันซื้อมา 16 ต้น ตายหมดเอาโลด เหลืออยู่สามต้น คนงาน คนงาน เดี๋ยว พ่อใหญ่ก็เฮ็ดเวียกมันๆ บ่จ่มเมื่อยจักเม็ดเลยเนาะ I'll be back, okay?
Yeah.
Huh?
Look at it.
Yeah, straight.
Look okay?
Go to the outside just a little bit. Yep. Yeah. Good. Good job.
Are you sure on that?
Yeah. Let me look again. Yeah.
See, it's lower on this side. Do you see what I mean? Wow.
But they look straight to me.
See, if you want, see if you can take that little shovel and kind of dig underneath it and see if you can get it to go underneath further.
Okay.
Do you see what I mean?
Yeah.
Before we can get the
Can you hand me the, oh, okay, got it. แล้วไปได้ครึ่งทางแล้วเนาะจ้าเนาะ เหลืออีกทางหนึ่ง โอ้ย เมื่อยเติบ เมื่อยเติบ
Can you get over there and look at that, please?
พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สองคนผัวเมีย โอ้ย กว่าสิแล้ว ตาย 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 หน้าบ้านอีกสามต้น ใส่กระถางเอา บ่ไหว ฝั่งพี้ก็ดอกผกากรอง ก็ยังว่า ปีที่แล้วปลูก 16 ต้น ตายเกือบหมด เหลืออยู่สามต้น Oh my God. ไปไป Good job, honey.
Yeah, good job, sweetheart.
Thank you.
Looks great.